มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แอปเป๋าตังพร้อมใช้งานเราชนะวันแรกนะคะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่าวันนี้สองกลุ่มจะได้รับเงินโอนจากเราชนะ สองพัน บาทเป็นงวดแรก คุณกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือว่าสสค ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังนะคะ เปิดเผยว่าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงการคลังเตรียมโอนเงินเราชนะงวดแรก สองพัน บาท ให้ผู้ที่ผ่านการคัดกรองสิทธิ์นะคะ โดยกลุ่มผู้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์เราชนะ โดยปัจจุบันในสองกลุ่มดังกล่าว มีผู้ผ่านการคัดกรองเข้าร่วมโครงการแล้วทั้งสิ้น สิบหกจุดสาม ล้านคน แบ่งเป็น หนึ่ง กลุ่มผู้ใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังและเราเที่ยวด้วยกัน แปดจุดสี่ ล้านคนค่ะ สอง กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม จำนวน เจ็ดจุดเก้า ล้านคน อย่างไรก็ตามนะคะ ในกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ผู้ที่กดยืนยันตัวตน และกดรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ซึ่งจะได้รับการโอนเงินแน่นอนแล้ว สิบจุดสอง ล้านคน แบ่งเป็น หนึ่ง กลุ่มที่มีแอปพลิเคชันเป๋าตังจำนวน หกจุดหก ล้านคน สอง กลุ่มที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม อีก สามจุดหก ล้านคน รวมผู้ได้รับการโอนเงินในงวดนี้ทั้งสิ้นนะคะ สิบจุดสอง ล้านคนค่ะ คิดเป็นวงเงินงบประมาณรวมแล้ว สองพัน ล้านบาท หลังจากหากมีผู้ที่ผ่านสิทธิ์แล้วก็มีการยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิ์เราชนะนะคะ สามารถตรวจสอบสิทธิ์เพิ่มเติมได้ในแอปเป๋าตัง กระทรวงการคลังก็พร้อมโอนวงเงินเราชนะให้ทันที ภายในวันเดียวกัน และหลังจากนั้นจะโอนให้ต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดี งวดละ หนึ่งพัน บาทจนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาทค่ะ โดยวิธีการตรวจสอบเราชนะผ่านแอปเป๋าตังสามารถทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ หนึ่ง กดเข้าหน้าหลักของแอปเป๋าตังนะคะ สอง ใส่รหัสผ่าน หก หลัก สาม เข้าไปที่ G Wallet นะคะ สี่ เลือกเมนูเราชนะกดใช้สิทธิ์ ห้า แอปจะแสดงจำนวนเงินคงเหลือในโครงการ หรือเงินที่โอนเข้าเพื่อใช้จ่าย สำหรับวิธีการใช้สิทธิ์เราชนะผ่านทางเป๋าตัง มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง กดเข้าหน้าหลักเราชนะ สอง หากต้องการใช้เงินให้กดสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์นะคะ สาม หลังจากสแกนจะมียอดเงินของสินค้าหรือว่าบริการ และให้กดยืนยันสิทธิ์ สี่ กดรหัส หก หลัก เพื่อยืนยันการใช้สิทธิ์ค่ะ ห้า หลังกดใช้สิทธิ์เสร็จสิ้นแล้วจะได้สลิปหลักฐานการใช้สิทธิ์ด้วยนะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ เพจสวัสดิการทันข่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่า แอปเป๋าตังพร้อมใช้งานเราชนะวันแรกแล้วค่ะ หากว่าระบบล่มหรือว่าระบบไม่เสถียร อย่าฝืนใช้ เดี๋ยวจะเหมือนกรณีบัตรสวัสดิการ เราชนะในวันที่ ห้า ที่ร้านสแกนยอดซ้ำทำให้ร้านค้าถูกระงับสิทธิ์ลูกค้าติดลบหลายราย สำหรับคนที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ไม่ถูกตัดสิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ มีเวลายืนยันตัวตนภายในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ถ้าขึ้นแบบนี้แอปเป๋าตังพร้อมใช้งานเราชนะวันแรกแล้วค่ะ ขอขอบคุณสวัสดิการทันข่าวและขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ